วันนี้เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ เกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เมื่อเรามีข้อมูลมาแล้ว เราต้องทำการวิเคราะห์ซึ่งมีอยู่สองแบบก็คือสถิติศาสตร์เชิงพรรณนาและก็สถิติศาสตร์เชิงอนุมานนะคะ เรามีสองแบบพรรณนาและก็อนุมานสำหรับสถิติศาสตร์เชิงพรรณนาเขามีเพื่ออะไรคะเขาบอกว่าเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลที่สรุปสาระสำคัญของข้อมูลชุดหนึ่งซึ่งเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพหรือข้อมูลเชิงปริมาณเพื่ออธิบายลักษณะของข้อมูล ชุดนั้นว่าเป็นอย่างไร เวลาเราเจอ คำสำคัญแบบนี้นะคะ เรามีความรู้สึกว่าอะไรบ้างคะ อย่างแรกก็คือเราทำการสรุปสาระสำคัญของข้อมูลชุดนั้นนะคะ เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลที่สรุปสาระสำคัญของข้อมูลชุดนั้น ซึ่งข้อมูลชุดนั้นเป็นได้ทั้งข้อมูลเชิงปริมาณและก็ข้อมูลเชิง คุณภาพนะคะ เพื่ออะไร เพื่ออธิบายลักษณะของประชากรของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เรามีตัวอย่างการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ เขานำเสนอด้วยแผนภูมิแท่งและก็ ตารางนะคะ แผนภูมิแท่งและตารางสำหรับวันนี้ ส่วนสถิติศาสตร์เชิงอนุมานเขาเป็นใคร เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลที่ใช้ทฤษฎีเกี่ยวกับความน่าจะเป็นในการหาข้อสรุปเกี่ยวกับลักษณะบางประการของประชากร ไม่มีบางประการ ลักษณะของประชากรโดยใช้ข้อมูลจากตัวอย่างที่ได้มาจากประชากรนั้น เวลาเราอ่านแบบนี้นะคะ หมายความว่าเราจะทำอะไร เราจะทำอะไรคะ ใช้ทฤษฎีเกี่ยวกับความน่าจะเป็นในการหาข้อสรุปเกี่ยวกับลักษณะของประชากร ก็คือเราจะใช้ทฤษฎีเกี่ยวกับความน่าจะเป็นนะคะมาทำอะไรสรุปลักษณะของประชากร แต่ว่าเราไม่ได้เก็บหมดนะคะ เราจะได้จากตัวอย่างนะคะมาโดยสมมุติตรงนี้เป็นตัวอย่างเราจะมี ตรงนี้ค่ะ ทฤษฎีมาสรุปตัวอย่างเพื่ออธิบายลักษณะของประชากร เรามีกลุ่มตัวอย่าง ทฤษฎี ความน่าจะเป็นเอามาวิเคราะห์เสร็จแล้วก็อธิบายลักษณะของประชากรค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นตัวอย่างการนำเสนอนะคะจากประชากรเยอะๆเสร็จแล้วเราก็เลือกมา ประมาณเขาเลือกมานะคะ เสร็จแล้วก็สรุปว่าใครอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับสี่และก็อันดับห้าวันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนังสือเรียนสสวท ระดับชั้นม หก นะคะสำหรับวันนี้ขอเป็นวันดีๆในการเรียนรู้ของ เอฟ ซี ซี